เข้ามาแล้ว
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเกมหลากหลายจังวะ มันผมเป็นบอสแล้วทุกคนมาสู้กับผม
ติวไปไหน ติวไปไหนเนี่ย
อ้าวทำไงอ่ะ
ผลผักเหรอ
แล้วก็เปิดคลิปกันแบบนี้แหละ
เปิดคลิป
พี่เปิดคลิปเลยเดี๋ยวถ้าผมตกตายมันจะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Get Stuff กับโอปาร์ตี้เก่าแก่ของเรานั่นเองครับ วันนี้ก็มีผมไว้
ดีค่ะ
ใช่ครับ
มังครับ
โพสจ้า
พี่ขันค่ะ
นี่เดี๋ยวผมช่วยพี่มิกเองทุกคนถอยนะถอยนะถอยนะระวังโดนเฮ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันในค่ายวาเลนไทน์นะฮะกับเกม Get Stuff ก็วันนี้ปาร์ตี้นั้นก็มีตามที่เห็นแบบตอนเปิดคลิปนะฮะ อันดับแรกทุกคนอาจจะยังงงๆอยู่ว่ามันเล่นยังไงนะครับเข้ามาอันดับแรกกด F1 ดูก่อนนะว่าเราเป็น role อะไรอย่างผมนี่เป็น role runner หลักๆคือต้องเก็บ พวก scrap ชิ้นส่วนต่างๆนะครับแล้วก็หนีออกจากที่นี่ได้แล้วก็ซ่อมเครื่องหลักๆนะครับประมาณนี้เฮ้ยอะไรใครอะใครอะใครอะ
ฮัลโหลใครเนี่ย
เอ้ยแกคือใครอ่ะ
ที่ผมคือปังอายุ3 ขวบ
แกเป็นไรอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะจอผมมันไม่ขึ้นอะไรเลย
กด F1 กด F1
กด F1 ก็ไม่ได้กด EC ก็ไม่ได้
ไอ้ดีน่ากลัวไอ้ดีน่ากลัวไปดีกว่า
อะไร
ไอ้มังน่ากลัว มังทำไรอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ชัดเลยบาง แกเป็นนักฆ่าใช่ไหมแกเป็นศัตรูฉันรู้ว่าแกเป็นศัตรู
ไม่ใช่
ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
ส่งตะปูไป
ผมบอกแล้วผมไม่ใช่
ฟันฟัน
เฮ้ย
ฟันฟันจ้า
หนีไอ้มังหนีไอ้มังหนี
อย่ายุ่ง
เฮ้ยคือในเกมนี้นะครับจะมี3พวกนะฮะนักฆ่าแล้วก็เหยื่อแล้วก็ศัตรูนะครับนักฆ่าต้องฆ่าทุกคนที่อยู่ในค่ายแห่งนี้ส่วนศัตรูเนี่ยก็ต้องคอยฆ่าพวกคนอื่นเหมือนกัน
มังวะ
เฮ้ย
ใช่ผมเอง
ส่วน runner นะฮะต้องวิ่งหนีอย่างเดียว ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงนี่กับ ไอ้มังอ่ะ อยู่ไหนกันอ่ะ
ลองกดแท็บยัง
เฮ้ยนี่ประกาศอะไรมา
ไม่เกี่ยวด้วย
กดแท็บก็ไม่ขึ้นกดแท็บก็ไม่ขึ้น
เอ้ยเป็นไรอ่ะมิกเป็นไรอ่ะ
อ๋อผมเป็น engineer
เอ้ยดีก็ไหนตั้งเครื่อง engineer ให้ดูหน่อยดิ
จริงจริง
ไหนตั้งดิตั้งดิตั้ง ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่เป็นอะไร
เดี๋ยวพี่ตั้งเครื่องให้ดู
Wait a sec.
อ้าว scrap ไม่พอแป๊บนึงนะ
Can't do it. Give me a second, man.
พี่เป็น runner พี่เป็น runner
อ๋อเหรอ
ใช่
อะไรที่บอกว่า runner อะไรที่มันบ่งบอกว่าเป็น runner
เฮ้ย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่ไหนเปิดประตู
เฮ้ยมันกำลังพังประตู
เปิดประตู ไอตัวเขียว
ไอ้ลูกวัว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่เป็น runner ทำไมวิ่งช้าจังพี่
มันเก็บ stamina ไว้ไงเก็บ stamina ไว้เก็บ stamina ไว้ดิ มีมันกดตัว V ได้ดูข้างหลังนะไม่ต้องหันหลังไปดูนะ เฮ้ยเราต้องไปซ่อมก่อนตอนนี้เหมือนจะมีคนเริ่มซ่อมของแล้วนะ
ผมซ่อมไปแล้วเครื่องหนึ่งอ่ะ
ที่ยังไม่ได้ซ่อมเลยข้างบนไป
เฮ้ยเหมือนมีคนกำลังซ่อมหรือเปล่าข้างบนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ยินเลยนะ เฮ้ยได้ยินเสียงคนซ่อม
แก๊ก
ใครอ่ะใครอยู่ข้างบนอ่ะใครอยู่ข้างบน ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ
เอ๋เปล่าเนี่ย skin อย่างเงี้ย
ไม่พูดไม่จ๋าด้วย ฮัลโหล
เขาตั้งใจซ่อมอยู่ปล่อยเขาก่อน
จะไม่ พูดหน่อยดิพูดหน่อยพูดหน่อย นิดนึง โอ้โหคือแบบกลัวซ่อมไม่ได้ไงคือแบบตั้งใจเกิน
เดี๋ยวช่วยซ่อมเดี๋ยวช่วยซ่อม
เดี๋ยวช่วยซ่อม ซ่อม เฮ้ย
เดี๋ยวบีมา
ไหนอยู่ไหน
หาที่หนีฆาตกรมาฆาตกรมาไอ้นักซ่อมเลิกซ่อมได้แล้วฆาตกรมา
อยู่ข้างบน
เตะ ไปแล้วเตะ เฮ้ยผมเป็น engineer เลยนะมันมีเครื่องแถวนี้
ฆาตกรอยู่ไหนอะ
ข้างบนใช่ไหม
ตั้งไว้ตั้งไว้
อะไรนะ
ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่มีใครตาม ไม่มีใครตามโอเค รอดแล้วเราไปซ่อมเครื่องนี้ดีกว่า เฮ้ยใครอะไอ้มังเหรอซ่อม
ผมโดนฆ่าไปแล้วรอบนึง
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ตอนนี้ผมตายไม่ได้แล้ว
ซ่อม
ซ่อมได้คนเดียวเหรอช่วยไม่ได้เหรอ
ได้ไหม โอเคสวย มังลงน้ำได้เปล่าอ่ะ
ไป
เราลงน้ำได้ปะเฮ้ยเรือเรามีเรือไปเรือไหม
มี ขึ้นเรือได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่ไปไหนเลย มันไม่ขยับเลย
มันไม่ขยับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไปซ่อมอีกเครื่องไปซ่อมอีกเครื่องไปซ่อมอีกเครื่องเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
UFO
เฮ้ยเข้ามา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  มังอุ้ยโอ้ยเกือบแล้ว
ชิวเฉียดเลยนะ ใช่ต้อง
เฮ้ยมีคนตายอ่ะมีคนตาย สองคนเลยมีใครเป็นนักชุบไหม
ใครอ่ะ ไม่มีผมเป็น runner
อุ้ยตายหมดเลย
สามคนเร็ว อุ้ยฆาตกรคนนี้มันโหดจัง
ซื้อของก่อนซื้อของไปตีฆาตกรไปไปไป
ผมมี21เองอะซื้ออะไรได้
46
เฮ้ยเสียงมา
จะซื้อของมาตีฉันนะ
Righteous.
มังซื้อมาแล้วอยู่ไหนอะ
ยังจ
ซื้ออะไรไม่ได้เลย มันกำลังจะขึ้นมามันกำลังจะขึ้นมา
ำเรียกฉันลำใหญ่เก็บเอาไว้
นี่
ยา
สวย
ไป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  เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าผมต้องไปซ่อมเครื่องแล้วแหละ แล้วช่วยคนที่เหลือยังไงก็ไม่รู้อ่ะช่วยไม่เป็นอ่ะ ช้อปปิ้งก่อนแล้วกัน damage อันนี้20ตังค์ไม่พออ่ะอันนี้แล้วกัน นี่ไง
Oh man.
โอเคกินก่อน ไม่เมาเฉย ทำไมเรื่องไม่เพิ่มแต่หน้ามึนน่ะแย่แล้วกินอะไรเข้าไปเนี่ย อ้ายเมา อ๋อมันแล้วแต่จะสุ่มเหรอเนี่ยว่าจะได้อะไรอ่ะ
Oh yeah.
ลองอีกอันแล้วกันเผื่อจะเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดอยู่แล้วก็ได้เกาะแต่อาจจะเมานิดนึงฮะ ก็โอเคอยู่แลกกันไป มัง
เสียงใครวะ
พี่เองเป็นไงบ้าง หนีได้ป่ะ
เฮ้ยซ่อมเครื่องแล้ว
เกือบตุยเลือดเหลือ22
อ้าวมิกตื่นแล้วเหรอ
ใช่ผมซ่อมเสร็จแล้ว
เหลือเครื่องนึงเหลือเครื่องนึง
อะไรที่มันมีไฟอ่ะ
พี่ไปซื้อมามันเป็นไอ้นี่ที่ตันผีเมื่อกี้ตันผีไปรอบนึง ไปซ่อมอีกเครื่องไปด้วยกันเดี๋ยวพี่ตันให้
เครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไร
เอาไปเลยเจ้าไปเลย
ทุกคนออกจากที่นี่ ออกจากที่นี่
ออกไม่ได้
ประตูเปิดแล้ว
Help me เพื่อนผีมาแล้วเพื่อนผีมาแล้ว
ไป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 
ผีมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่ามิกได้ยินเปล่า
ไปแล้ว
จะไปไหน
เอาเพื่อนเราตายเหรอ
ใช่
ไม่สิ
แล้วเราจะชนะยังไงอ่ะ
เราชนะแล้วตอนนี้เราชนะแล้ว
ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
เราเข้าเส้นใช้ไปแล้ว
เฮ้ยผีไม่เห็นผีไม่เห็น ผีไม่เห็น
ไปแล้ว
เอ้ย เฮ้ยเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
ท่านี้
ทำไมซีนบตลอดเลยฮะ โอเคเป็น runner เหมือนเดิมเลย งั้นเริ่มจากการซ่อมเครื่องก่อนแล้วกัน
Yeah, I know what I'm doing. Not.
ไว้ โอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้ยแถวนี้น่ากลัวจังเลย เฮ้ยมีคนซ่อมเครื่องอยู่ เฮ้ย
ใครอะ
สวัสดี
ไอ้ซ่อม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 
เอาซ่อมช่วยกันช่วยกันช่วยกัน สวย
เสร็จแล้ว
ใช่
สวยไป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 
ไปไปช่วยด้วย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 
ผีอยู่ไหนผี
ช่วยด้วย
ผีอยู่ข้างหลังผีอยู่ข้างหลังผีอยู่ข้างหลัง
ว้า
เออใช่
Catch you later, dude.
ว้า
ไปแล้ว
ไปตายอ่ะ ฉันไม่กลัวแกหรอกเออมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ ผมเป็นหมออ่ะ
I could definitely get used to this.
พี่ เป็น engineer
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
Oh man.
นี่เลย เฮ้ยกรงมันปิดอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ มีใครอยู่ไหม
อยู่
เป็นไรเป็นไร
เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ชนน้ำแกง
เฮ้ยเฮ้ยมามันมา นี่แน่ไปแล้วโอ้โอ้
Yeah. I'm a pacifist, bro. I think we should stay here.
นี่แน่หนีหนีเร็วเฟิร์สเฟิร์สดีเฟิร์สดี เฟิร์ส เราตีมันได้ <laughs> เราตีมันได้
มันอยู่ไหน
มันหนีไปแล้วมันน่าจะเจ็บอ่ะตีไปสองทีอ่ะ
เราเท่ไหมไม่เราเท่ไหมเพื่อน
เอ้ยที่ไหนเราก็เท่ไหมของเราเท่ไหมของเราเท่ไหมของได้อ่ะฮะ
จูของนายก็เท่ ของนายก็เท่เราต้องรีบไปซ่อมเครื่องแล้วเพื่อน
โอเคโอเค
มัวเท่ไม่ได้
โอเคโอเค
ใคร
ไปด้วย รวยรวย
ไปซ่อมเครื่อง
เพื่อน
ซ่อมเครื่อง
เราไม่เอานายเข้ากลุ่มนะนายไม่มีไม้สีฟ้า
ใช่ใช่นายมีไม้แบบเราเราไม่ให้เข้าอย่า
ออกจากกลุ่มนับเลย
ต้องเอามาจากไหนอ่ะ
ซื้อ
เราก็ซื้อมาสิเรารวย
นายต้องมีตังค์อ่ะ
ใช่เราคน
ไม่เอาอ่ะเราประหยัดพ่อแม่สอนมา
Anybody seen the manual?
ไม่สวยติดแล้ว
สุดยอด
เฮ้ยนายตกลงนายจะเข้ากลุ่มแล้วนะต้องมีไม้สีฟ้าก่อนนะ
เข้า
แล้วไปซื้อนายมีกี่ scrap
มี18
โอ้นายต้องมี30นายเข้ากลุ่มเราไม่ได้แล้ว
ใช่นายเข้าบ้านนี้ไปเลย
เฮ้ยผีเหรอ
ไอ้พวกผีเหรอ
ไม่ใช่
มีใครบาดเจ็บไหม มีใครบาดเจ็บไหมเดี๋ยวจะช่วยฮิว
ไม่บาดเจ็บเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตีมันลุมตีมันลุมตีมัน
กระทืบกระทืบกระทืบ
มานี่มานี่
ตีมันตีมันตีมัน
ตีเพื่อนแล้วตีโดนได้
เย้มันตายแล้ว
ฮิวฮิว
ขอฮิวหน่อย
ฮิวเลยฮิวเลย
ตกลงจะรับเราเข้าแก๊งไหมอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม้มันตีเองอ่ะ
ตีกันมากขนาดนี้
เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กันไฟ
ไม้มันตีเองอ่ะ
ใครตาย
อ๋อ
โอ้
มันอยู่ใกล้กันไม่ได้มันอยู่ใกล้กันไม่ได้
อย่าอยู่ใกล้กัน
ออกเลยออกเลยขอเก็บ
ไม้พวกนายไม่ดีเลยไปเลย
อย่ามาอยู่ใกล้ๆอย่ามาอยู่ใกล้
มันอยู่ตรงหน้าต่างเมื่อกี้มันโผล่หน้ามาโอ้ย
มีใครบาดเจ็บไหมเดี๋ยว
ตีทำไมเราตกใจ
ฮิวฮิว
ขอฮิวขอฮิว
มันเปิดประตูมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้เอาแอบมอง มาดิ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 
ฆ่ามัน
ไปร้อนน้ำเมื่อกี้
นายเราขอรูปถ่ายรูปหน่อยหน่อยนี่
อ่ะ แชะ
นั่นแหละ เจ๊
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้า อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้
ไป ต้องไปเป็นกรุ๊ปต้องไปเป็นกรุ๊ป
จะว่าไปมังหายไปไหนอะมังอะ มังหายไปไหนอะ
ใช่มังหาย
ข้างบนไหมข้างบนข้างบนซ้าย
ข้างบนซ่อมไม่ได้อะข้างบนมันติดกรงอะไปมาแล้วอะมันติดกรงอะ ต้องไปอันขวาใช่ปะ
ใช่ไปมาแล้วเหมือนกันมัน
ฟอร์ด ฟอร์ด ทางนี้ ฟอร์ดมาทางนี้
Hey, stay here.
นี่แน่ ไปไหนแล้ววะ มีคนซ่อมอยู่ด้วยอ่ะ
อาจจะเป็น
ฮัลโหล
ผีมา
เฮ้ยตายไปเลยอ่ะตายไปแล้วอ่ะ โฟร์ คนซ่อมอ่ะตายคาเครื่องเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มันอยู่ไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ววะ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ฮัลโหลทนก่อนทนก่อนหมอมาช่วยแล้ว
เพื่อน เพื่อนเร็วๆเราจะซ่อมเครื่องแล้วดูหลังให้ด้วยนะ
Yeah, I'll take it.
ซ่อมมาดูให้ดูให้ดูแล้วเราให้
ไป
ใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
เราเองเฮ้ยอยู่ระวังยุบโอ เฮ้ยผีมาผีมาผีมา ผีมาโอ้ยขอโทษ ช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยผีตัวนี้ผีตัวนี้
ฆ่าผีฆ่าผี ผีอยู่ไหน
อยู่ห่างกันก่อน
ผีตายแล้วผีตายแล้ว
ซ่อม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 
ได้เหรอ
สวยเลยเครื่องอ่ะเฮ้ยมาแก้วมาแก้วมาแก้ว
ผีเสียงผี
ตีผี นี่แน่ นี่แน่ ขึ้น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 มาขึ้นลิฟต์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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปมีลิฟต์ด้วยเหรอ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย ไป
ไปแล้วไปแล้วไปเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไหนโอ้โห
เสียงผี
เลยเครื่องนึงอ่ะ
ขึ้นมาบันได
มันกำลังเดินมามันกำลังเดินขึ้นบันไดมามันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่ขวัญไปไหนอ่ะ
โอ๊ตโอ๊ตคนเดียวน่ะ
Let's hang here.
นี่แน่
So kicking your ass right now.
ทนไว้ทนไว้เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วย
ช่วยได้ไหมอ่ะ เฮ้ยไม้โฟดไม้ตกใครเก็บไม้โฟดไหมมีใครเก็บไม้โฟดไหม พี่ขวัญกด Q ที
อ่ะเก็บมา
นี่ไงนี่ไง
This is the place.
เดี๋ยวก็เกิดมา
มันวับไปไหนมันวับนี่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 
ไป
ตายไหมตายไหม ไปจากที่นี่ไหมเอ้ยออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วไปเร็ว มิกเราด้วยมิกเราด้วยเราด้วย กดตัววีได้มิกกดตัววีได้ไม่ต้องหันมาดู เฮ้ยข้างหน้าป้าผีอ่ะ
อ๋อลืม
หลังโล่งหลังโล่งไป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 
ใครน่ะกระโดดหยองๆเลย
ไปเร็ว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 
เร็ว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 
ไปเร็วหนี
อ้าวเหลือใครอ่ะ ฮะ โฟส
เขาออกกันไปหมดแล้ว
เหลือโฟสเหรอ อ้าวทำไม killer win อ่ะ Elephant Dominate อะไรเนี่ย
นี่ฮัลโหลทุกคนวิ่งหนีไม่ครบกันน่ะ
ต้องหนีให้ครบเหรอ เป็นอะไรอ่ะ Detective หน้าที่ของ Detective ก็คือ Attacking Player เปลี่ยนให้ทุกคนกลายเป็น Deceiver
เดี๋ยวผมสร้างให้
อ้าวเก็บมาแล้วเหรอ
ขาดอันนึงอ่ะ
เราสามารถชุบได้ถ้าเกิดพวกเขาตาย
ได้บัฟแล้ว
Spawn fake number ตอนนี้ผมต้องคอยจัดการพวกเนี้ยพวกนี้ค่อยไม่รู้ผมเป็นใคร
ไปไหนดิไปไหนดิ
เครื่องนี้เครื่องข้างหน้าข้างหน้า
โอเคโอเค เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มาเร็วเหรอไหน
พี่ไว้เป็นผี
ไม่รู้คืออะไรแต่ลองใช้ก่อน
Is this the end? Not if I could help it.
เฮ้ยผีมีกี่ตัววะเนี่ย
Nothing to lose.
จิ้ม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 ทำไมทำอะไรเต้ไม่ได้อ่ะ อ้าว <laughs> อย่างนี้นี่เองเหรอ
ใครเหรอ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปยุ่ง
ฆ่ามันฆ่ามัน
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่อย่ามาทำเป็น innocent เห็นจะเป็น โอ้ยนี่ก็สัตว์ประหลาดอะไรมันสัตว์ประหลาด ทำไม
มาดิเราอะมาดิ มาดิ มาดิครับ
อะไรวะกลายเป็นสัตว์ประหลาดด้วยเลย
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ต้องปลอมตัวเราต้องปลอมตัวพวกเราพวกเดียวกันแล้วเดี๋ยว เฮ้ยมีคนไม่ติดเชื้อพวกเราต้องฆ่าคนที่ยังไม่ติดเชื้อเร็วเร็วเร็ว แตบ
ตีแล้วตีแล้ว
กลายพวกเดียวกับเราซะ
อยู่ทำไมตัวเอง
เรากลายเป็นผู้ติดเชื้อเหรอ
ใช่แล้วเราต้องไล่ฆ่าคนที่ยังไม่ติดเชื้อ
โอเค
กดตัว E แปลงร่างได้ปะตัว E แปลงร่างได้ไหม อย่างนั้น
แปลงร่างแล้ว
โอเคทำเป็นตัวธรรมดาก่อน
เราต้องกลับร่างนี้ใช่ไหมถึงจะฆ่าคนได้
ต้องไปร่างนี้ครับถึงจะฆ่าคนได้ในร่างเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคไป
หัวหน้าเรา
เดี๋ยวไปวางไข่ก่อนเดี๋ยวไปวางไข่ก่อนมีที่วางไข่ด้วย
ต้องวางไข่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีที่วางไข่ด้วย
วางไข่อยากเห็นนะ
เฮ้ยฆ่าฆาตกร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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน <laughs> ทำไมฆาตกรนายจะสู้ของเราเหรอ
ด้วยเหรอ
เรามี3คนนะฆาตกร
มาดิ
แปลงร่างแปลงร่างฆ่าฆาตกรแปลงร่างฆ่าฆาตกรกันไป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 
ก็มาดิก็มาดิฆาตกร
ไม่
ตายกันหมดเลยเหรอ
ยังไงเหลือคนรอดชีวิตอยู่เนี่ย มัง ไม่พูดเลยเลยอะ ว่ายน้ำโคตรไวเลย เอาแล้วฆาตกรเดินตามแล้ว
แกจะหนีชาไปไหน
อย่าตามมา
พุ่งลงน้ำ โหมันเร่งวิ่งเร็วจัง
โอ๊
ย
โอเค จบไปแล้วครับกับ Get Stuff นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย ฝากไปติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
ร้อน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 
โอ้ย
ร้อนร้อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โคตรโกงเลยตัวนี้
ตายหมด